เจ้ากรรมก็ได้กล่าวมาแล้วทำมาแล้วเริ่มต้นตั้งแต่บูชา ไหว้พระ รับศีลก็ได้เพราะถือศีลแปดอยู่เพราะท่านแม่นมือสุดท้ายเด้ อันไหนศีลแปดไปแล้วก็บัดนี้สึกกันเบิดแล้วก็บ่มีผู้นำพระไปอีกเด้ บ่ให้ได้ศีล พวกที่ชาวบ้านก็บ่ให้คือกัน อ่า ให้แต่ท่านจะพาทำบุญตัวศีลมีแล้วอันดับต่อไปทำบุญ มันสิทำทานใส่บาตรที่หลัง ให้พระ สวดพระพุทธมนต์แล้วนี่นะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตเข้าใจนั่นก็พระพุทธมนต์นี่ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะหาโตหาใจตัวหาพระพุทธเจ้า อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแปลแค่นี้ออกมาแล้วมันก็ได้เงา ใหญ่อยู่กว้างอยู่ที่หลายๆแค่นี้ ไปท่องจบพระไตรปิฎกเป็นจังไดบ่มีเวลาที่เรียน โอ้มีบุญหลายเลยเรียนหลายความจำบ่หลายงานบ่หลายก็ คอยเบิ่งลมเข้าลมออกเอาตั้งแต่ ท่องนะโมก็เบิ่งลมเข้าลมออก เอาทำบุญแล้วก็นั่นไปทำทานทำทานมันยุ่งวุ่นวายอยู่พุ่นบางคนยังว่าท่านได้นั่งอยู่พุ่น พวกแต่งแต่งเป็นว่าละตั้งเฮ็ดที่โค้งโค้งคือตะเวนนี่ว่าเป็นติ โอ้ บ่กันแต่เรื่องใส่บาตรน้ำไหนก็ได้ อยู่ไกลมันได้ไปตั้งเติ้นมาพูดไปตั้งต้นมาตั้งประตูพุ่นเด้อ เฮ็ดบ่มีปัญญาหลาย มันอยู่กับผู้แต่งแถวนี่ ผมไปโยมมาอยู่นั่น นั่งตัวตรงตรง ยกมือขึ้นใส่ศีรษะ วางมือซ้ายบนตักมือขวาทับมือซ้าย ปิดหูซ้ายขวา คือบ่ฟังเสียงผู้ใด ปิดตาสองข้างบ่เบิ่งผู้ใดหลับตาไว้จักคราว ปิดปากแค่ว่างบ่เว้ากับผู้ใดมิดปิดไว้ แล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ทำบุญตัว เฮ็ดจังไดทำบุญนั่งตั้งสติเบิ่งลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก เห็นบุญเห็นใจเห็นพระพุทธเจ้า เห็นสวรรค์ตามคำโบราณโบราณเพิ่นก็บอกไว้แล้ว สวรรค์อยู่ไสสวรรค์ในอกนรกในใจ เฮานั่งเบิ่งดูสวรรค์กับนรกสิเห็นบ่ ลมเข้าลมออกแต่ก่อนมันสิมีเครื่องวัดใจเด้ ลมเข้าลมออกชัดๆ เฮ็ดหน่อยว่าเป็นอย่างขอเฮ็ดไว้ อย่างที่ว่าผิดธรรมผิดธรรมสำหรับผู้ที่มา ทำบุญทำทานตัว มากันบ่พาทำบุญก็รู้จักวิธีทำบุญอาหารใจ มันง่าย ทำทานอาหารกาย เที่ยวเว้าเที่ยวจมเที่ยวปากเที่ยวเว้าอยู่บ่เศร้าก็บ่แม่นอาหารกาย เริ่มเว้าตั้งแต่ พอเพิ่นมาถัดนางกับเว้า เที่ยงแถวใส่บาตรเที่ยงแถวใส่บาตรอยู่เพราะปานนั้นจนกว่าเท่าเดี๋ยวนี้มันบ่ทันแล้วอยู่ตัว นั่นรู้จักว่ารู้จักว่ามันยากกว่า เพิ่นฮ้องมักยากรู้จักว่าอาหารกาย แต่งแต่กายยุ่งแต่กาย หามาแต่ใดมาแต่งแต่ใดกระบูดกระเน่ากระเฒ่ากระแก่อยู่อยู่บ่เบิ่ง นั่งเบิ่งคักๆแหน่พระเจ้าพระสงฆ์พระเล็กน้อยขอบคุณญาติโยมลูกหลานเสียสละมาปฏิบัติธรรม บ่มีแนวเฮ็ดหลายดอกหลวงปู่ว่าให้อดจะแต่ปากจะแต่คุยกัน ให้ไปคุยนำพระพุทธเจ้าเข้าที่นั่งในกฎแล้วก็เข้า เว้านำพระพุทธเจ้าสิเว้าจังไดนำพระพุทธเจ้ายังบ่เมื่อยบ่ล้า เบิ่งลมเข้าลมออกง่ายว่าซั่น อันเราบ่มีลมบ่แน่เพิ่นเข้าหีบบ่เขาสิเตรียมเผา แต่แค่นี้เฮ็ดบ่ได้นี่ มันสิไปยามใดถึง ไปแม่นพระพุทธเจ้าสอนให้ไปสวรรค์นิพพานนั้นตายแล้วเด้ ปัจจุบันนังกโยธัมมังดูปัจจุบันรู้ปัจจุบันเห็นปัจจุบันเห็นหน่อยก็สิเป็นหยังเห็นใครก็บ่เห็นอยู่ตัวละ นะป้าเบิ่งหนึ่งนาทีเป็นจังไดกัน บอกสวรรค์ในอกนรกในใจ นะ เทียบกันกับเบิ่งตลกแล้วโลกกับเบิ่งร่างกายวันนี้เราจะ ไปหาเบิ่งใส่ยาก แต่ไปติดหมดแล้วเราก็นี่ทางกายเป็นหนึ่งอยากสวยงามอยากร่ำรวย หามาเท่าใดอยากร่ำรวยอยากสวยงามแต่งเท่าใดก็บ่พอ แต่งไปแต่งมาดังก็บวม ขนคิ้วขนตาก็บวมเอาไปมาก็ปวดท้องแขวแต่งแขวก็ได้เอาไปมาปวดนอนเล็บมือ ถ้าเล็บมือหรูหลายก็ได้ ยากคือว่ายากกันถามเข้าไปไหม ไม่อยากเห็นพระพุทธเจ้าถามผู้ใดที่โง่ถามพระพุทธเจ้าจะมาถามหลวงพ่อ ผู้ใดก็หลวงพ่อสอนเนี่ยหลวงพ่อมาสอนวัดนั้นวัดนี้มาสอนคนนั้นคนนี้มาสอนคนนั้นคนนี้สอนยังไงพระเจ้าเก่งก็โง่ตัว หลวงพ่อก็ถือคติเอาตัวรอดเป็นยอดดีตอนตัว ตอนนี้มันได้เห็นได้ทำมาแบบไหนก็เว้าสู่ฟังเสือมันเป็นสอนให้เห็นน้ำเด้ เห็นน้ำพระพุทธเจ้าคนเด้อ นั่น พระพุทธเจ้าเป็นได้ตรัสรู้จักว่าได้พระองค์พระองค์แล้ว เห็นแต่เป็น สองพันกว่าปีแล้วก็เห็นพระพุทธเจ้ามา แต่มีแต่พระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวคน นั่น เตะออกมาแปลออกมาตามคำเพิ่นบอกไว้นั่นแม่พุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ในใจของเขารู้ว่า ทุกข์มันเป็นจังไงสุขมันเป็นจังไงเห็นไหม เออมีความสุขกับความร้อนของออกก็สบายเห็นความทุกข์รักกับโลภก็ไป แต่ว่ามีรักว่ามีโลภก็เป็นพระพุทธเจ้าทันตัว เพิ่นมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาตอนไหนแต่ละก็พุทธสอนเรื่องลมเข้าลมออก ก็เฮ็ดเท่านี้ล่ะก็อยากเฮ็ดเท่าอื่นหรอกเรื่องนาจกุศลแล้วก็ได้รวมลูกหลานญาติพี่น้องแม่ชีแม่ขาวพระเจ้าพระสงฆ์ ได้เสียสละมาบำเพ็ญ อบรมพระนวกะ นวะคือผู้บวชใหม่ บ่บ่ต้องหลายหลายองค์บ่ได้เพิ่นเขาบัญชีแฟ้มไว้แฟ้มไว้ทุกปีบ่บ่ล่ะ เฮ็ดไว้ได้เด้อ จัดอยู่ผู้เป็นหลักประจำอยู่นี่ ปีละเท่าใดปีนั้นเท่าใดขาดลงเท่าใดปีนี้คือสิขาดบ่ วันสิขาดก็มีกายอยู่นี่ลดลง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 ก็ว่าแน่น้อยอยู่ผู้เดียวเห็นไหม นี่ นั่นล่ะบุญกุศลพวกเฮาได้เฮ็ดได้ทำพร้อมกันได้กันทำตามแนวทางของพ่อแม่พระเหตุพระธรรมนี่ เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ อำนาจคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษา เอาตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีแม่ขาว ทั้งออกตนอย่างนุ่มทั้งไกลทั้งไกลก็ดีก็จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัย ทำงานจึงใดกับเงินจึงใดโดยเฉพาะในขอธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คือนั่งสมาธิเบิ่งลมหายใจเข้าออกเบิ่งลมหายใจเข้าออกแล้วก็จงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคได้เห็นผล ได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อปโลกนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะเกพันเตสังโฆจานาตุเอโสปธรรมภาโคเทระสปปะปุณติอวเสสะภากังหากังปาปุนันตุภิกขุจากามเนรจักขหัตถาจะยะถาสุขังปริพุญชันตุ
สาธุ นี่ถวายสังฆทานเพิ่นต้องทำพิธีอปโลกนกรรม เพราะว่าคำถวายสังฆทานขอได้พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับแต่เด้ บ่ได้ว่าเน้นก็รับญาติโยมก็รับบ่ได้ว่าเพราะฉะนั้นพระสงฆ์เป็นผู้แก่ให้ บ่มีปัญหาบ่ให้เป็นบาปบ่ให้เป็นกรรมไปตกไปใส่ถอยทุกสิ่งทุกอย่างตามคำคำกล่าวก็ถวาย ระลึกในใจเด้ออุทิศให้ผู้ใด ผู้ใดก็ระลึกในใจใช้น้ำใจตรวจบ่ให้ใช้น้ำน้ำ กวดมันราคาแพง ใช้น้ำใจระลึกเวลาของปู่ยาถาระลึกฮอดพ่อฮอดแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร ตลอดทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ แผ่ไปให้ได้เมื่อนั้นละผมมีแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณิโชติราโสยะถา